สวัสดีครับสายดนตรีมิวสิคครับ ตัวนี้ FG201 Made in Japan นะครับผมใครที่อยากได้เอาไว้เล่นในวงเล่านะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเค201 เสียงดีนะผมแนะนำให้ เยอะแล้วหลายท่านเลยคือถ้ายามาฮ่าใครที่มีงบน้อยๆอ่ะผมแนะนำให้เล่นเลย201น่าเล่นมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน ผมขออนุญาตตีคอร์ดให้นะพอดีว่านิ้วผมมีปัญหานิดหน่อยยังไม่หายดีเลย อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมเสียงดี Yamaha เล่นไปเถอะตระกูลของ FG อ่ะผมแนะนำให้เล่นเลย FG อ่ะน่าเล่นเกือบทุกตัวอันนี้คือเรื่องจริงเลยเล่นเถอะใครที่กำลังกำเงินกำลังเดินไปหา F3 บนห้างนะหันมาเล่นพวก FG ดีกว่านะครับผม ตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์10ให้นะ นิ้วมีปัญหานิดหน่อย เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่หายเลยนะครับผม ตัวนี้ผมขึ้นสายเบอร์10ให้นะครับผมเล่นแบบสบายนิ้วกันไปเลยนะครับผมขาน้องๆหนูๆที่กำลังเริ่มหัดเล่นก็ได้นะครับผมคอจับง่ายทัชชิ่งต่ำเล่นดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องราคากันนะครับผมผมไล่ตั้งแต่หัวเลยละกันตามนี้เลยลูกค้าก็ดูไปด้วยนะครับผมสภาพใช้งานนะตัวนี้ไม่ใช่นางฟ้านะครับผม อาจจะมี ถลอกเล็กๆน้อยๆบ้างตรงขอบๆอะไรพวกนี้นะครับผมลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่เห็นก็ตรงคอก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็บางทีเจ้าของเดิมเขาเล่นเขาอาจจะวางอะไรแบบนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เล่นได้ไม่มีผลกับเสียงนะครับผมเนี่ยอาจจะเป็นพวกริ้วรอยตรงนี้นะครับผมหลักๆเลย เล็กๆน้อยๆทั่วไปดูไปด้วยนะดูไปด้วย โอเคข้างๆ คือมีริ้วรอยตรงไหนผมก็จะพยายามอ่านเนี่ยเล็กๆน้อยๆนะครับผมแบบนี้นะครับผมมันก็ไม่น่าเกลียดนะสภาพโดยรวมแล้วสวยนะ ข้างหน้าสวยเลย ข้างหน้าสวยเลยเต็มที่ก็จะเป็นพวกรอยฟกช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบนี้นะครับผมมันก็ตามกาลเวลาของกีตาร์หลายสิบปีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายนะครับผมใช้ได้เลยตัวนี้ โอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,300 แล้วกันนะครับผมให้สำหรับคนที่พร้อม 4,300 บาทค่าจัดส่งแบบโอนเต็มก็อยู่ที่180เก็บปลายทางก็อยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500 บาทส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านเหมือนเดิมครับผมผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่านะอันนี้ผมให้สำหรับคนที่พร้อมที่จะซื้อจริงๆลูกค้าน้ำลายไม่ต้องทักมานะผมเจอลูกค้าน้ำลายเยอะมากเลยคุยตั้งนานพอจบแล้วถามเดี๋ยวถามอาก่อนถามแม่ถามพ่อก่อนอะไรก็ไม่รู้ พร้อมที่จะสั่งซื้อค่อยทักมาดีกว่านะครับผมเอาแบบนี้ดีกว่า นะครับผม ผมให้สำหรับคนที่พร้อมแล้วก็ซื้อจริงและไอ้พวกให้ add ไลน์ทั้งหลายไม่ต้องทักมาเหนื่อยมากเลยผมบล็อกไป <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว โอเคนะครับผมไม่ซีเรียสหรอกผมเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ <laughs> นะครับผมโอเคฝากด้วยแล้วกัน201ถ้าเจอในเพจในกลุ่มลูกค้าทักแชทส่วนตัวเลยถ้าพร้อมที่จะซื้อจริงๆทักแชทหรือ add ไลน์หรือโทรมาก็ได้ถ้าเจอใน YouTube add ไลน์เข้ามาได้เลยรายละเอียดการสั่งซื้อผมแจ้งไว้ให้ในรายละเอียดหมดแล้วนะครับผมโอเคฝากด้วยนะครับผมสวยๆ201 Made in Japan นะครับผมกีตาร์สวยๆเอาไว้เล่น201เสียงดีเนี่ยผมแนะนำให้เล่นผมแนะนำเลยนะเอาไปเปลี่ยนสายใหม่ สายที่ผมใช้เป็นสาย standard ทั่วไปเพิ่มเงินอีกหน่อยหาพวก D'Addario ของแท้ก็ได้ชุดละ200กว่าบาทเองของแท้อย่าไปเล่นพวกของก๊อปนะครับผม เนื้อเสียงมันจะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผมใช้เบอร์11ก็ได้ใครถนัดเบอร์10ก็ใช้เบอร์10นะครับผมโอเคฝากด้วย FG 201 Japan สวยๆนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ